สวัสดีค่ะ ฉันชื่อวินะคะ ฉันอายุ 28 แล้วค่ะ ฉันแต่งงานแล้ว ฉันอยู่กินกับสามี ได้แค่2 ปีกว่าๆ เราทะเลาะกันบ่อย สุดท้าย เราก็เลิกกัน ฉันเพิ่งเลิกกับสามี ได้ประมาณครึ่งเดือนเองค่ะ หลังจากเลิกกัน ฉันก็กลับมาอยู่บ้าน อยู่กับพ่อและแม่ค่ะ ฉันเป็นลูกสาวคนเดียว พ่อกับแม่ของฉัน เปิดร้านรับซื้อขี้ยาง วันวันหนึ่งก็ได้กำไรเยอะพอสมควรนะคะ เพราะบ้านของฉันมีรถ10 ล้อเป็นของตัวเอง บ้านของฉันถือว่าฐานะค่อนข้างดีมากเลยค่ะ มีคนงานที่ร้าน 4-5 คน คอยยกขี้ยาง แล้วก็มีคนขับรถ10 ล้อไปส่งขี้ยางที่โรงงานอีกคน ส่วนฉันคอยคิดเงินอยู่ในห้องแอร์ค่ะ คล้ายๆกับเป็นเสมียนของร้านเลยค่ะ พ่อกับแม่ของฉันจะเป็นคนตีราคาขี้ยางเอง และคอยดูตาชั่งเองค่ะ แล้ววันนี้ตอนเย็น พ่อกับแม่ของฉันจะไปงานเลี้ยง เป็นงานแต่งของลูกสาวป้า เขาจัดงานเลี้ยงตอนเย็นด้วยค่ะ อยู่หมู่บ้านใกล้ๆกันกับบ้านของฉันเองค่ะ ช่วงนี้อากาศร้อนมาก และฉันคิดว่าถ้าฉันไปงานด้วย ก็คงจะกลับดึก ฉันก็เลยไม่ไปกับพ่อและแม่ พอถึงตอนเย็น พวกเราก็ปิดร้านกันค่ะ คนงานก็ต่างพากันกลับบ้านหมด พ่อกับแม่ของฉันไปเตรียมตัวเพื่อที่จะไปงานเลี้ยง ส่วนฉันก็นั่งเล่นอยู่ศาลาหน้าร้าน พอเริ่มจะมืด พ่อกับแม่ของฉันก็พากันออกไปงานเลี้ยง ฉันจึงจะเดินเข้าบ้าน เพื่อที่จะไปอาบน้ำค่ะ ฉันลุกขึ้น และกำลังจะเดินเข้าบ้าน สายตาของฉันก็เหลือบไปเห็นโทรศัพท์มือถือ วางอยู่ใกล้ๆกับเสาของศาลาค่ะ ฉันคิดว่าน่าจะเป็นของคนงานยกขี้ยางที่ร้าน เพราะพวกเขาจะชอบมานั่งพักที่ศาลานี้ ฉันเก็บไว้ให้ เพราะกลัวว่าคนอื่นจะเก็บไป ฉันเก็บโทรศัพท์และเดินเข้าไปในบ้าน แล้ววางไว้ที่โต๊ะ ในบ้านนั่นแหละค่ะ แต่ฉันนึกสงสัย ว่าโทรศัพท์เครื่องนี้ใช่ของคนงานที่ร้านหรือเปล่า ฉันเลยกดโทรศัพท์ดู เผื่อว่าเจ้าของ เขาจะตั้งรูปตัวเองขึ้นหน้าจอไว้ และทันทีที่ฉันกดโทรศัพท์ และเห็นรูปที่ค้างอยู่บนหน้าจอ ก็ทำให้ฉัน รู้สึกสยิวสยิวขึ้นมาค่ะ โทรศัพท์เครื่องนี้ ไม่ได้ตั้งค่าปลดล็อกหน้าจอ เลยทำให้ฉัน เห็นคลิปวิดีโอ ที่เจ้าของเครื่อง ดูค้างไว้อยู่ คนงานบ้านฉัน มีแต่ผู้ชาย คลิปวิดีโอที่ค้างอยู่บนหน้าจอ ก็คงจะเดาไม่ยากหรอกใช่ไหมคะ ว่ามันเป็นคลิปอะไร ฉันกดดูคลิปไปประมาณเกือบๆนาที แล้วก็กดปิดค่ะ เพราะเสียง และการกระทำของคนในคลิป ทำให้ฉัน เริ่มทนไม่ไหว ฉันก็เคยผ่านผู้ชายมาแล้วนะคะ แล้วก็เลิกกับสามี มาได้ครึ่งเดือนแล้ว คงไม่แปลกหรอกใช่ไหมคะ ที่ฉัน จะมีความรู้สึกแบบนั้น ฉันวางโทรศัพท์มือถือเครื่องนั้นไว้ แล้วก็ไปอาบน้ำ ฉันอาบน้ำเสร็จ แล้วแต่งตัวอยู่ หมาที่บ้านก็เห่า ฉันเลยรีบแต่งตัว แล้วออกมาดู ก็พบว่า เป็นพี่เชน คนงานในร้านเองค่ะ อ้าว วิ ไม่ได้ไปกับเจ๊เหรอ พอเขาเห็นฉันเดินออกไป เขาก็ถามขึ้น ไม่ได้ไปหรอก อากาศมันร้อน เลยขี้เกียจไป อ๋อ เออ วิ เห็นโทรศัพท์พี่ไหม เหมือนพี่จะลืมไว้ที่ร้าน เขาถามฉัน แล้วก็ก้มๆ หาโทรศัพท์ในศาลา ที่เขาชอบนั่งพักค่ะ อ๋อ โทรศัพท์พี่เองเหรอ วิเก็บไว้ในบ้านแล้ว กลัวคนอื่นหยิบไป ฉันพูดแล้วก็เดินไปหยิบโทรศัพท์ แล้วเดินเอาไปให้พี่เชน ที่ศาลาค่ะ เขากดโทรศัพท์ดู แล้วมองมาที่ฉัน ที่ตอนนี้ แต่งตัวด้วยเสื้อยืดสีขาวบางๆ แล้วก็หลวมๆ แล้วก็ใส่กางเกงขาสั้นมาก แล้วฉัน ก็แอบเห็นเขากลืนน้ำลายค่ะ กินเบียร์เปล่า พี่ซื้อมา3 ขวด พี่เชน เขาพูด แล้วก็เดินไปหยิบถุงที่ใส่เบียร์ แล้วไปนั่งที่ศาลาค่ะ ฉันเลยตามไปนั่งด้วย แล้วเขา ก็เปิดเบียร์ให้ฉันขวดหนึ่ง แล้วก็เปิดให้ตัวเองอีกขวดหนึ่ง แล้วดื่มกันไปสักพัก พี่เชน ก็เริ่มชวนฉันคุยค่ะ ทำไมเลิกกับผัวล่ะ พี่เชนถามฉัน แล้วก็ยกเบียร์ดื่มไปด้วยค่ะ ทะเลาะกันบ่อย เลยเลิก แล้วเมียพี่ล่ะ เป็นยังไงมั่ง สบายดีไหม ฉันถามถึงเมียของพี่เชนบ้าง ฉันเห็นเมียพี่เชน มาที่ร้าน 2-3 ครั้งค่ะ เมียของพี่เชน อวบ และอึมมากเลยนะคะ เมียพี่เหรอ หนีตามผัวใหม่ไปแล้ว เขาตอบฉัน แล้วก็ยกเบียร์ดื่มหมดขวดเลยค่ะ แล้วเขา ก็เปิดขวดใหม่ แล้วก็มองไปที่โทรศัพท์มือถือของเขา แอบดูโทรศัพท์พี่เหรอ คำถามของเขา ทำให้ฉันไปไม่เป็นเลยค่ะ ที่เขาถามแบบนี้ เขาคงต้องรู้แน่ๆว่าฉันแอบดู แล้วที่หน้าจอมันค้างอยู่ ดันเป็นคลิปสยิว ฉันเลยรู้สึกอายๆ ก็อยากรู้นี่ว่าโทรศัพท์ใคร ฉันตอบไป เหมือนไม่มีอะไร แต่หัวใจของฉัน กลับเต้นแรงมากๆ ห่างผัวมานานแล้วไม่อยากบ้างเหรอ เขาถามแล้วก็เปิดดูคลิปวิดีโอ ที่ค้างอยู่ บนหน้าจอต่อ เสียงของคลิปนั้น ทำให้ฉัน มีความรู้สึกแบบนั้น ขึ้นมาอีกค่ะ ฉันมองไปที่พี่เชน ที่ตอนนี้ กำลังนั่งดูคลิปอยู่ พี่เชน แก่กว่าฉัน3 ปีเองค่ะ ผิวเข้มๆ หุ่นล่ำๆ แล้วเรา นั่งอยู่ด้วยกัน2 คน แถมพี่เขา เปิดคลิปแบบนี้ด้วย มันเลยยิ่งทำให้ฉัน ข่มใจตัวเอง ไม่ให้คิด อยากจะทำเรื่องแบบนั้นยากมาก ฉันกำชายเสื้อตัวเองไว้ อยู่แบบนั้น จนสุดท้าย ฉันเริ่มจะทนไม่ไหว ฉันเลยตัดสินใจ เปิดทางให้เขา ถ้าเขา ต้องการจะทำเรื่องแบบนั้นกับฉัน แล้วพี่ล่ะ ห่างเมียมานาน แล้วมาดูคลิปแบบนี้ ไม่อยากบ้างหรอ ฉันถามพี่เชนไปอย่างไม่อายเลยค่ะ เพราะตอนนี้ อารมณ์ของฉัน มันอยากทำเรื่องแบบนั้นมากๆ อยากสิ เขาตอบ แล้วก็หันมามองฉัน แล้วเรา ก็มองตากัน แล้วพี่ ไม่อยากทำให้มันหายากหรอ ฉันถามพี่เชน แล้วก็ขยับไปนั่งใกล้ๆ อยากสิ แต่ไม่รู้ว่าจะไปลงกับใคร เขาวางโทรศัพท์ไว้ที่โต๊ะ ทั้งๆที่ยังเปิดคลิปไว้อยู่ ตอนนี้เราคงอารมณ์เดียวกันแหละ งั้น เรามาทำให้หายอยากกันไหม ฉันชักชวนพี่เชนอย่างไม่อายเลยค่ะ เพราะฉันอยากจะหาที่ปลดปล่อยอารมณ์มาก แล้วรูปร่างหน้าตาของพี่เชน ถือว่าใช้ได้เลยค่ะ ฉันพูดแบบนั้น แล้วส่งสายตาไปให้เขา แล้วตอนนี้ ยังมีเสียงที่ออกจากคลิปอยู่ ทำให้พี่เชน ไม่รอช้า เขาเข้ามาจูบ แล้วใช้มือ จับไปที่ของรัก ของหวง ของฉันค่ะ ฉันจูบรับเขา แล้วก็จับไปที่ตรงนั้นของเขาบ้าง ตอนนี้ มันแข็งตัวมากๆแล้วค่ะ ฉันเลยผลักพี่เชนออก แล้วชวนไปต่อที่ห้องของฉัน เพราะตรงนี้ อยู่ติดกับถนน โชคดีมาก ที่บ้านของฉัน อยู่ห่างจากชุมชน และยังไม่มีรถขับผ่าน ฉันกับพี่เชน ไปต่อกันที่ห้องของฉันค่ะ เราจัดกันไป2 รอบติดๆเลย พี่เชน แรงเยอะมาก และเด็ดมากค่ะ หลังจากทำอะไรเสร็จแล้ว พี่เชน เขาก็อาบน้ำ แล้วก็กลับบ้าน ส่วนฉัน ก็อาบน้ำ แล้วก็ออกมานอนดูทีวี ทำเหมือนไม่มีอะไรเกิดขึ้นค่ะ